เฮ้ยแม่จ๋าพี่น้องเบิ่งนี่ฝนมันตกใส่ปงหยอดดีแห้งค่ะผักขามึงแม่เอ้ยสิกินท่านมันบ่บัดที่นี่ว่าแต่มันบ่ปงดีหลายฝนตกใส่บาดเดียว หยอดใหญ่ๆหยอดอวบๆงามๆค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีพี่น้องป้องปายสวัสดีสงกรานต์นะคะพี่น้องค่ะปีใหม่ไทยเฮาเด้อค่ะสนุกสนานเล่นกันพ่อมวนนะพี่น้องเนาะเด้อเออกะ หลายคนกับลูกเต้าก็สิกลับมาจาก หม่องเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะกับต่างประเทศมา เมืองไทยสันจังซี่นะพี่น้องนะก็ขอให้สุขุสุขคนมีความสุขเด้อค่ะพี่น้องค่ะสาดน้ำกันแบบเย็นๆฉ่ำๆแบบปลอดภัยระมัดระวังนะคะพี่น้องค่ะลาก็เล่นอยู่เฮียนกับลูกคือเก่าล่ะค่ะ นั่งกินส้มตำเฮ็ดคลิปคือเก่า อืม ตำซั่วปูนาดองค่ะ แต่ว่าเป็นปูนาสุกนะคะ อืมแซ่บแฮง อืม อื้อหือ แซ่บแล้วจ้ะ ตำหมะฮุ่งตำซั่วบาดใด อื้อหือ อืม แซ่บ น้ำหลายๆนัวๆหอมๆ หอมปลาร้า หอมบักกอก เหม็นมันผักขาพี่น้อง อื้อหือ สุดยอดแห้งปูนา อืม จองไว้เด้อพี่น้องเด้อ อืม มึงนะ แซ่บ ทั้งเอาทั้งห่อน อืม มีแต่ยอดอ่อนๆค่ะเราตัดมา อืม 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 แซ่บ อื้อหือ ผู้ลางคนเพิ่นก็กินบ่ได้เด้นี่ผักขาพี่น้อง เพิ่นวิน หลากินได้แต่ว่าตอนหลาน คลอดใหม่ๆนี่หลากินบ่ได้ค่ะ วินหัว กับหอยเชอรี่กับหอยนางรมคลอดออกมาใหม่ๆคลอดลูกอ่ะ แบบพิษหลากินบ่ได้เลย เริ่มมากินได้ตอนคิงแข็ง แต่ว่าหอยเชอรี่ก็อยู่ท่านไหนก็หอยหน้าหอยโข่งกินได้อยู่ อยากกินอึ่งไข่ <laughs> ถ้าเห็นมีผู้ใดเอามาขายอยู่ อืม อืม อืมแซ่บแฮง อืม อืมพี่น้อง ขนาดกินคนเดียวยังแซ่บปานนี้เลยเนี่ย อืมอืม อืม เบิดละค่ะเหลือแต่เครื่อง พอเราตำใส่เครื่องหลายเด้มันค่อยแซ่บมันค่อยหอมน้ำก็เยอะ อืม ผักอี อืม แซ่บแซ่บ ลองเลย อืม สุดยอดพี่น้อง สงกรานต์นี่จัดโหลดตำบักหุ่งกินได้ทุกมื้อ กับแกล้มกระแซบแห้งพี่น้องอะเอาพบกันคลิปหน้านะจ๊ะคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า